แค่มีเธอเดินไปข้างๆกัน ไปไหนก็ไปด้วยกัน ยิ่งอยู่ก็ยิ่งผูกพัน แค่มีเธอเท่านั้น เสื้อ I'm Noob
ให้เสื้อ I'm Noob เป็นเพื่อนที่รู้ใจ เดินทางไปพร้อมกับคุณ ของแท้ต้องที่ร้าน Vibeon เท่านั้น เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob
นี่ไม่ใช่ Steal Brainrot นี่คือการ Trade Brainrot ที่บ้านเรามี egg เลื่อนไปเลื่อนมาอยู่ด้านหลัง อันนี้คือซื้อใช่ไหมต้องซื้ออันนึง แล้วก็เอามาวาง คือ อ๋อ คล้ายๆกับ My Singing Brainrot แต่ว่าวางในบ้านเหมือน Steal Brainrot เมื่อเปิดออกมาปุ๊บ ก็สุ่มว่าได้ตัวอะไร คล้ายกันเลย อ่าฮะ
Trulimero Trulicina.
ทูริเมโลทูริชินะเราก็ได้เงินมาแล้ว ยังไงต่อ ให้หยิบ หยิบ อ๋อ ถ้าหยิบคือเอามาตรงนี้ ของเรา สาม บาทต่อวินาทีของเขา เจ็ด บาทต่อวินาที trade กัน รับมา
Trippi Troppi.
ทริปปี้ทรอปีโอ้แปลกแฮะ <laughs> และ egg ห้าร้อย อันนี้ good egg เป็น basic ห้าร้อยเหมือนกัน ก็คือก็เอาตัวนี้มาวาง ใช่ไหม
Trippi Troppi.
รอเก็บเงิน อ่ะ basic มาอีก basic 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 โอเค วางไป ก็คงไม่มีอะไรมากตัวเริ่มต้น ตัว starter
Ballerina
อ่ะฮะทริปปี้ท็อปปี้บาเลริน่า
Trulimero Trulicina.
โอเคครับผมบัลเล่ได้ระดับ rare ครับตัวนี้ อือฮึระดับ rare มา trade ไหม trade ไหม สนใจไหม ให้ตัวนี้สองตัวแลกกับตัวนี้ตัวหนึ่งไม่เอา เออร้องไห้ไปเลย ไหนดูซิดูซิของเราบัลเล่โอ้ให้ golden เอาสิตัวนี้ แน่นอน
Ballerina Cappuccina.
บัลเลรินาคาปูชิน่าเป็นโกอ่ะแลกต่อแลกต่อ โอ้ให้ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ เป็น diamond ด้วยใช่ไหมเนี่ย รับสิรับทำไมจะไม่เอา
Gangster Footera Criminalera.
อันนี้คือ starter pack สามสิบเก้า Robux starter pack แต่ถ้าเกิดเป็นอันนี้คือ egg speed egg luck เพิ่มโชคเจ็ด Robux เหรอทำไมเจ็ด Robux Game Pass เนี่ยนะเจ็ด Robux ฮะ วี ไอ พี เก้าสิบเก้า Robux เอ๊ะ อันนี้เขียนเก้าสิบเก้า อันนี้เจ็ดสิบห้าทำไมราคาไม่ตรงกัน <laughs> วี ไอ พี เรียบร้อย egg luck เรียบร้อย ถ้า Mega Egg อันนี้ห้าเก้าเก้า กดมาปุ๊บ สี่สามห้า มีส่วนลดเหรอ ไปเร็วขึ้น คูณสอง egg speed Exclusive สุ่ม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เจ้านก ถ้า forever ก็คือเปิดไปเรื่อยๆ มีอะไรบ้างก็ไม่รู้ข้างใน ห้า Robux ก่อน เริ่มจากถูกๆ แล้วก็อันนี้น่าจะ epic epic egg เบรเบรปะตะปิมข้างหน้าโบเนกาบาลาบู น้ำยา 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 โบเนกาบาลาบู โอ้ ได้อันนี้ใบหนึ่ง โอเค ได้มาอีกใบหนึ่งฮะ มีตุงตุงโบเนกาบาลาบู ข้างหน้ากี่ใบข้างหน้าสามอันโอ้น้ำยาด้วยอันนี้สี่ร้อยแล้ว อาซาซิโนคาปูชิโน แค่นี้ก่อนดีไหม มีเงินขายหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า Robux หนึ่งจุดห้า ล้านโอเคครับ เอาละเรา ผมว่าลบไปเลยดีกว่าอันนี้ลบลบไปเลยอันนี้น้ำยาคูณเงิน อืมอืมน้ำยาใช้ไปให้หมดเลยครับน้ำยาเพิ่มโชคใช้ไปให้หมดเลยครับ อืมหมดแล้วแล้วก็อันนี้คือคาวาอิเอก ต้องข้ามอีกไหมโอ้ยสองนาทีเบลอเบอร์ปัตปิมให้เงินเจ็ดสิบโบเนก้าให้ห้าสิบตุงตุงให้สามสิบแล้วก็มี crate อันนี้แล้ว lucky block เปิดมา อ๋อต้องวางเหรอ ต้องวางต้องวาง ต้องวางแล้วก็มาสุ่มโอเคครับ lucky block มา เขาคือ โอ้ บับเบิ้ลกัมซิบาซูบาซิบารินี
Zebralini.
ให้เงินเท่าไหร่ exclusive ให้เงิน สองพันห้าร้อย โอ้ใช้ได้ เปิดเลยเปิดเลย โอ้ Volcanic ซิบาซูอ๋อเป็น
Zebralini.
Volcanic ตัวเดียวกัน อือฮึ <laughs> Diamond จะให้ครบเลยใช่ไหมเนี่ย เอ่ออันนี้ให้เยอะสุดครับ Bubblegum Volcanic Diamond ตัวเดียวกันเลยหมดเลย อันนี้ Golden มาเตโอมาเตโอให้พันเจ็ดเป็น golden โอเค อันนี้ก็เปิดมาเปิดมาแล้วก็ไปขาย พอดูแล้วน่าจะไม่มีอะไร
Bananita Dolphinita Boneca Ambala.
อ่าฮะ อือฮึ ครับผมโบเนกาอาบาลาบูโอเคครับ
Bananita Dolphinita. Tung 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 sahur.
ทุงทุง ทุงทุงซา ฮู ร อันนี้เท่าไหร่อันนี้ ยี่สิบห้า สองหมื่นห้าซีบาซูบาซิบาลินีอันนี้คือกี่เปอร์เซ็นต์ ในแพ็คนี้ <laughs> ตัวหาง่ายสุดถึงว่าทำไมออกไปเยอะเพิ่มโชคแล้วนะมาเต้โอเป็น Bubblegum ครับได้เท่าไหร่ สองพันหกร้อย แล้วก็แพนด้าแพนด้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันให้น้อยมากตัวนี้ น้ำหนักก็มีผลต่อเงินใช่ไหม น้ำหนักไม่เท่ากันแต่ละตัว โอเคฮะตอนนี้โอ้ให้เงินเป็นแสนแล้วครับแป๊บเดียวสามล้านกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา ไปเลยไปเลย ดูบ้างเราถือตัวไหนอยู่อ๋อต้องอยู่ที่ตัวใช่ไหมอย่างนั้นต้อง sell ก่อน sell brainrot ไปอ่าเอาใหม่เอาใหม่ มาเตโอ อืมโอ้ของเขาของดีเหมือนกันนะนี่ไงเปลี่ยนตามฮะ ตัวสูงขึ้นดู index หน่อย index มี Legendary Mythic Exclusive Exclusive สูงสุดคือ Exclusive อ๋อมี Secret ด้วย อืมฟริโกคาเมโลเป็น
Fardello.
epic ต่อไปให้จระเข้เอาตัวนี้ตัวใหม่เอาเอาเอา
Glorbo.
อืม
Frutto drillo.
แลกกันไปแลกกันไปอันนี้ให้สามตัวนี้ไม่เอาไม่เอา no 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 มี secret ไหม secret รับมาเลยเป็น golden
La vacca Saturno Saturnita.
แล้วว่ากสตูกันนุสตูนิตาเอามาเอามาเอามาเก็บให้หมดเก็บให้หมด
Giraffa celeste.
จิราฟาเซเลสเตรอันนี้มีแล้วเมื่อกี้แลกไปแล้วถ้าเปลี่ยนเป็นตัวนี้ล่ะเอาตัวนี้ไปวางไว้
Giraffa celeste.
อันนี้ไปวางไว้โอ้ยตัวใหญ่นะ <laughs> อ่าเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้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  Exclusive เป็น bubblegum อือฮึ อันนี้สองพันกว่าอันนี้สองพันกว่าสองพันสี่ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ถ้ากด add more คือให้เขาเพิ่มใช่ไหม มากกว่านี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา กดกดโอ้ add more แล้วกด อืมมีสี่กล่องฮะข้างหน้า แล้วก็คาปูชิโน่รัวๆเลยครับคาปูชิโน่คาปูชิโน่คาปูชิโน่ คาปูชิโน่ ตรงนี้อีกสี่กล่องครับ โอ้เอาแค่นี้ก่อน โอ้มาเตโอ bubblegum สองพันห้า เปิดมาเปิดมาสองตัวนี้คือ โอ้แพนด้าแพนด้า ได้สามพันห้าตัวนี้โหต่างกันเยอะเลยนะตัวธรรมดากับ bubblegum อันนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวหายากสุดมาเหอะตัวนก โอ้ มาเตโอ bubblegum Legendary Star Egg ห้าล้านเอามาสิ Star Egg แล้วก็ trade ไปเรื่อยๆก่อนตาลาเลโลตาลาลามา
Los tralaleritos dicen tralala.
ฮะอ๋อลอสตาเลริโตตาลาลา Volcano event อ๋อมีอีเวนต์ด้วย โอ้ Volcano มาตรงนู้น ก็คือ egg ที่ออกมาจะมี Volcano ฮะ ติดเป็นไฟ ติดความเป็น Volcano อ๋อชิบะเซนี่บานานีนี่โอเค
Scimpanzini bananini.
ไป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  อืมเดี๋ยวรอ เผื่อจะมี Secret Egg ถ้าเกิดเราได้ Mythic มาเราก็อาจจะ trade ไปเรื่อยๆจนได้เป็น Secret ไหมมา Mythic Mythic ราคาเท่าไหร่ Mythic เก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน หกสิบห้าล้าน Mythic อันนี้ Epic อันนี้ Legendary เป็นโกด้วย แล้วก็ ยี่สิบห้าล้านซื้อได้โอ้โหตั้งแต่เล่นมาเพิ่งจะมาอันเดียวฮะ <laughs> ต้องรอการันตีอ่ะ เอามา รออีกกี่ชั่วโมง สิบห้านาที ข้ามได้ไหมเนี่ยข้ามไม่ได้ด้วยเอามา trade เล่นๆดีกว่าเจ้าแพนด้า ดูสิ จะมีใครให้แพงกว่านี้ไหม Los Tralaleritos ใช่ไหมเนี่ยเป็น diamond ราคาเท่ากันเลยฮะแพงกว่านิดนึงเอามา
Los tralaleritos dicen tralala.
เอ Los Tralaleritos ลาลาลา
Los tralaleritos dicen tralala.
ดูซิดูซิดูซิ เอ <laughs> ของแบบนู้นน่ารักกว่าอ๋อเป็น secret เหรอ อ้าวนี่ไงได้แล้ว อ๋อโอเคครับ <laughs> มาเตโออ่า
Matteo!
แสดงว่าเราได้มาเยอะแล้วนะ แต่คงเป็น diamond ใช่ไหม secret จริงด้วยฮะอันนี้ก็ secret ครับเจ้าเสือ อ๋อแล้วก็อันนี้ด้วยน่าจะเป็นโกนี่ไงได้มาหมดแล้ว อืมนี่ไงได้หมดแล้วโอเค เรียบร้อยครับผมโอเคนี่คือ Trade Brainrot นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ